สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะนะคะมื้อนี้เพชรพารวย สิพามาตามตัวเลขน้องแอนฟิลนะคะเนาะเด็กมีเซนส์เนาะค่ะเนาะหลังจากที่บ่ได้ตามมาหลายงวดนะคะมื้อนี้มีโอกาสมา เจอมณีนะคะเนาะ เจอมณีอยู่ เจออยู่ เรือโบราณเนาะค่ะบุรีรัมย์เนาะค่ะก็เลยสิมาสอบถามตัวเลขน้องแอนฟิลเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นฝันแบบใดเพิ่นได้เลขตัวใดเนาะค่ะหลังที่จาก หายไปหลายงวดเนาะค่ะห่างหายไปหลายงวดนะคะไม่ได้ทำคลิปนะคะเนาะตอนนี้คือมาเจอกันก็เลยจะมา ถามตัวเลขน้องแอนฟิลจากมันนีชาแนลนะคะเนาะว่า น้องปล่อยเลขตัวไหนได้ตัวเลขยังไงนะคะเนาะน้องเพิ่นก็เคยปล่อยมาแล้วเด้อค่ะปล่อยมาแต่ก่อนก็เข้ามา10กว่างวดนะคะ16งวดเนาะค่ะ เขามาตลอดนะคะเนาะมื้อนี้เพชรพารวยมีโอกาสมาเจอ มันนีชาแนลนะคะเนาะ ก็เลยมาสอบถามเพิ่นเป็นป้าเนาะค่ะเนาะเป็นป้าของน้องแอนฟิลเนาะค่ะเนาะก็เลยมาสอบถามตัวเลขว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะเพิ่นปล่อยเลขตัวใดใดตัวใดเขียนให้แบบใดนะคะเด็กมีเซนส์นะคะน้องแอนฟิลเด็กมีเซนส์ เราไปสอบถามกันเลยเด้อค่ะว่าจะเป็นเลขอะไรได้ตัวไหนยังไงเนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยหน่อยเด้อค่ะคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะเพชรพารวยหาคลิปดีๆหาตัวเลขให้ FC ได้ไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันเนาะค่ะเนาะ เรามาตามกันเลยนะคะสอบถามกับ มณี ชาแนลเลยเนาะค่ะเนาะไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้มาตาม น้องแอนฟิวเนาะ
ค่ะ
แอนฟิว
ค่ะ
วันนี้มีโอกาสได้มาพ้อกัน
ยายอะไรนะ
คุณยายแยะ
ยายแยะ
บ่แม่น
ยายก็
ยายแจ๊ะ
ยายแจ๊ะ
โอ้ซื้อแจ๊ะ <laughs> เอา
หลังจากเราที่ไม่ได้ไปตามน้องแอนฟิวเนาะก็หลายงวดหลาย week หลายเดือน นะครับเป็นไงเนาะน้องแอนฟิว
น้องแอนฟิลก็ให้ทุกงวดค่ะ แต่ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง
น้องแอน
นะคะ
อืม
เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ครับ
ปกติเพราะว่าน้องเขาโตแล้ว น้อง5 ขวบแล้วก็โตขึ้นอยู่ทีนี้ก็
ครับ
ถือว่าน้องให้แม่นอยู่16งวดติด
16งวดติด
16งวดติดๆไม่มีหลุดนะคะ แต่ทีนี้น้องโตขึ้นน้องก็ให้ถูกประมาณ2งวดแล้วก็1งวดแล้วก็หลุดไปอย่างเงี้ยค่ะก็มี
ไม่ติดต่อเหมือนเมื่อก่อน
ไม่ติดต่อเหมือนเมื่อก่อน
เข้าสองหลุดหนึ่งเข้าสองหลุดหนึ่งแบบนี้เนาะ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหม น้องแอนฟิวก็ให้เหมือนเดิมของเขา
ให้เหมือนเดิม
มีเลขอะไรนะเขาว่าเลขอะไรนะ เลขฝันหรือว่าเลขอะไรนะ
น้องแอนฟิลเหรอคะ
อ่า
อืม
เลขอะไรเขาเรียกเลขอะไรนะ
เด็ก
น้องเขียนให้ตลอดน้องไม่
น้องเขียนให้
จ้ะ
อืม
แต่เลขน้องฝันน้องก็มีนะน้องก็ให้ถูกนะ เคยให้ถูกอยู่เลขฝัน
น้องแอนฟิลนี่เป็นเลขมีเส้นเนาะเด็กมีเซนส์ใช่ไหม
จ้ะน้องมีเซนส์เป็นเด็กพิเศษนี่แหละคนหนึ่ง
อืม อืม
นะคะแต่ก่อนก็พามา ที่ ที่อะไรนะหลักกิโลเก่า บ้านตึมอ่ะ
อืม อืม
บ้านตึม น้องก็ให้ถูก
อืม
ค่ะ
แล้วสองงวดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
น้อง
หลุดค่ะหลุด
รถ
แต่ถือว่าน้องเก่งอยู่ให้เลขเบิ้ลหน้า เหมือนรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งก็เบิ้ล336เนาะน้องให้55068
อืม
ค่ะก็ถือว่าน้องยังให้เบิ้ลอยู่
ครับ
ค่ะ ถือว่าลดไป
แล้ว 1 สิงหา น้องเขียนให้หรือยังเนาะ
น้องเขียนให้แล้วนะคะน้องเขียนให้แล้ว
เขียนใส่ลงดินหรือว่าเขียนใส่กระดาษเหมือนเดิม
อันนี้ไม่น้องอ๋อน้องกดเครื่องคิดเลขให้ตา
อืม
อันนี้ตามที่ตาพูดให้ฟังนะ
ครับ
ตาพูดให้ฟังว่าน้อง ให้กับเครื่องคิดเลข เอาเครื่องคิดเลขมาตาเอาเครื่องคิดเลขมา เขาก็กดกดกดประมาณ สามตัว ค่ะสามตัวน้องให้สามตัวนะคะ
น้องแอนฟิวกดให้เนาะสามตัว
ค่ะ แต่ทีนี้อันนี้พูดก่อนเนาะ ทีนี้เขาไปซื้อชุดนักเรียนรองเท้า ทีนี้คุณตาเอาคุณปู่กับคุณย่าโทรวิดีโอคอลมาจากกรุงเทพ ก็ถามน้องแอนฟิลว่าได้ของหรือยังน้องแอนฟิลได้แล้ว ทีนี้เขาก็วิ่ง วิ่งไปเก็บรองเท้ามาแล้วมันมีเบอร์ รองเท้ามันมีเบอร์มันมีเลข น้องก็บอกกับคุณปู่คุณย่าบอกว่าเดี๋ยวหนูจะให้คุณปู่คุณย่าเขาก็บอก132เลขรองเท้า132อันนี้คือน้องบอกนะ
อืม
แต่น้องเขียนให้นะมีอีกสามตัว
อืม
น้องเขียนให้อีกมีสามตัว874นะคะ
874
ค่ะอันนี้คือน้องกดในเครื่องคิดเลขให้นะคะ874
งวดนี้น้องไม่ได้เขียนให้แต่กดตัวเลขให้เนาะ
ค่ะกดตัวเลขให้ไม่ได้เขียนลงดิน ไม่ได้เขียนลงพื้นนะคะ
874ใช่ไหม
ได้ 874
874กับเครื่องคิดเลข
อืม
ค่ะ
หนึ่ง
กดสองรอบก็ได้ตัวเดียวกัน
อืม
นะคะสองรอบนะคะ
แล้ว132น้องเห็นอยู่ที่
เกิบ
รองเท้าเพราะว่า
รองเท้า
รองเท้า
ไปซื้อรองเท้ามา
อืม
ทีนี้คุณปู่คุณย่าเขาก็วิดีโอคอลมาคุยเนาะ ว่าได้ไปซื้อชุดซื้ออะไรได้หรือยังอะไรเงี้ยน้องบอกว่าได้แล้ว
อืม
ก็เลยวิ่งไปเอาไอ้รองเท้ามาให้คุณปู่คุณย่า
ครับ
ค่ะคือเลขรองเท้าเดี๋ยวหนูจะให้คุณปู่คุณย่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อันนี้คือเป็น
132
แนวทางของน้องแอมฟิวเนาะ
ค่ะ
132
กับ874
874
ค่ะ
ครับผมแล้วขอ
เราไม่ได้ตามหลายงวดเนาะ
งคุณตาน้องแอมฟิวเป็นไงบ้าง
ของคุณตาน้องแอนฟิลบอก
ครับ
งวดเมื่อกี้คุณตาฝันแม่นมากค่ะแตกสามตัวตรงเลย
อืม
หืม
336
งวดที่ผ่านมา
ค่ะ แตกสามตัวตรงๆนะคะฝัน
836
336
อ๋อ336 6 336ก็ตรงๆเลยเนาะ
ค่ะ ตรงๆค่ะตรงๆ
แตก 36แตก
แตกสามตัว
แตก 36
336 เออ
แตก 336สามตัว
แตก 336 ได้ยินแตกเป็น8 <laughs>
แตก แตกสามตัว
336 ตรงๆ
ได้ยินแตกเป็นแปดเฉยเลย
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อ
เอ้าคนแก่หูไม่ค่อยดี อ่ะ
ถูกสามตัวตรงเลย
สามตัวตรงค่ะได้10,000 กว่าบาท
อืม ฝัน
คุณ
ฝัน
เลขฝัน
จากฝันเลยค่ะ
คุณตาน้องแอนฟิล
ค่ะ ได้จากฝันฝันแม่นนะคะฝันเห็น ทะเบียนรถ
อืม
336แล้วทีนี้ก็ มาดูทำนายฝันอีก พอดีทำนายฝันมันมี336อ่ะ ตรงกันพอดีเลยทีนี้แกก็เลยได้อยู่40 บาทสามตัว
อืม
ค่ะตรงๆ
40 บาทก็ได้
อืม
10,000 กว่าบาทเนาะ
อ๋อหมื่นกว่าบาทเนาะ
เกือบ 20,000แล้วงวดนี้คุณตาก็ฝันแล้ว
งวดนี้คุณตาฝันหรือยัง
ฝันแล้วค่ะฝันแล้ว
ฝันแล้วเนาะ
ค่ะฝันแล้ว ฝันว่ายังไงเนาะคุณตาแอนฟิวน่ะลืม
ไปคิด
ฝันว่ายังไงคุณตาน้องแอนฟิลได้เล่าให้ฟังหรือยัง
อ๋อ คุณตาน้องแอนฟิวฝันว่าอย่างนี้นะคะฝันต่องวดเลยเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ฝันว่ามีนักท่องเที่ยว ให้พาขึ้นเนิน400
อืม
เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงให้ขับรถของตาแอนฟิลเนาะทะเบียนรถไทเกอร์นะมันออกบ่อยมาก
อืม
5093ถ้าจำไม่ผิดนะ ทะเบียนรถของตาแอนฟิลอะ5093แต่ทีนี้ คุณตาแอนฟิลก็ขับรถของตัวเองแต่ไม่ใช่ทะเบียนตัวเองมันจะเป็นทะเบียนอีกตัวหนึ่ง ทะเบียน928ของตาแอนฟิลนะ แล้วก็ทะเบียนของ ผู้หญิง ที่ให้ขับรถพาขึ้นเนินน่ะก็จะเป็นทะเบียน896ค่ะ
หมายถึงฝันว่า
มีผู้หญิง มีนักท่องเที่ยวอะเนาะ
อืม
ให้พาขึ้นเนิน400
อืม
แล้วคุณตาก็ขับรถของคุณตาเองไทเกอร์
อ๋อ
ทะเบียนรถของแกจริงๆก็คือ5093มันออกบ่อยมากทะเบียนรถคันนี้แต่พอคุณตาแอนฟิลขับ
อ๋อ
มันไม่ใช่ทะเบียนของแกมันจะเป็นทะเบียน928อะ
ในความฝันเนี่ยเป็นทะเบียนอื่น
ในความฝัน ใช่ค่ะในความฝัน
แต่ทะเบียนจริงๆนี่30
9 539 59
5935
อืม
เห็นมีศูนย์ด้วยเมื่อกี้
จำไม่ได้อะมันอยู่ในนี้แหละ <chuckles>
แต่มันไม่ตรงกับทะเบียนที่ฝัน
ไม่ตรงค่ะไม่ตรง
อืม
ค่ะไม่ตรง มันจะเป็นทะเบียน928ในฝันนะ
ในฝันเป็น928
ค่ะ แต่รถของตาแอนฟิลคือตอนนี้เรื่องจริงก็คืออยู่อู่
อ๋อ
ไปซ่อมนะคะเสียบ่อยแต่ก็ออกบ่อยเหมือนกัน
ออกบ่อย
อ่ะโชว์ตัวเลขให้ FC เลย เดี๋ยว FC จะงง
เดี๋ยวจะงงเป็นสอง
เนาะแต่จะงงพูดไปก็งงเนาะ
เดี๋ยว
งงไป
ค่ะ
ต้องอธิบาย
นี่เอา
ค่ะ
สำหรับของน้อง เอ็นฟิวก็คือ
ค่ะ
132 874 ส่วนของคุณตาเอ็นฟิวก็คือ
928
928 896
ค่ะ
พี่น้องจดไว้เด้อ
896ก็คือทะเบียนของผู้หญิงเนาะที่เขาขับรถขึ้นไปด้วยที่เนินอ่ะ
ครับ
คุณตาก็เลยเอามาลงด้วย
อืม
เป็นตัวกันนะคะ
ครับจดแคปไปเลยเด้อสำหรับแนวทาง น้องแอนฟิวแล้วก็คุณตาน้องแอนฟิวนะครับ
ค่ะ เป็นแนวทางเด้อ FC เนาะ
ครับเผื่อได้โชคสามตัวอีกเนาะ
อย่าจริงจังเยอะนะคะ ค่ะ
บ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ
อ้าว
ค่ะมีผิดมีถูกมี
เป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ
เข้ามีไม่เข้ามีหลุด
เป็นแนวทาง
ครับผม
มีไม่หลุดเนาะ
ครับ
ธรรมดานะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม
เป็นเลขความฝันเนาะเป็นแนวทาง
ครับมักชอบต้องค่อยเอาเนาะบ่มักก็
ค่ะ
นะคะเป็นแนวทาง
ชอบเบิ่งแล้วพันๆเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
แม่นค่ะ
ตัวเลขของ น้อง
เข้ามาทางไหนเนาะ
มณีชาแนลนะครับ คุณยายของน้องแอนฟิลนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ